ของเธอยังอยู่ในใจหรือเปล่าถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่ถ้าเธอนั้นเชื่อในรักและเธอเชื่อมากเท่าไรรักไม่ใช่นิยายที่ต้องประพันธ์แต่คำหวานจะรักกันให้เนื้อแนนจริงๆเลื่มต้นด้วยคำถามวันใดเจ็บป่วยกาย,ายาและเธอยังรักหรือไม่วันใดฉันแก่ชราและเธอยังรักหรือเปล่าเราจะรักกันไปจนสุดท้ายถึงวันไหนถ้าเราต้องจากกันเธอยังจะรักฉันไหม ดาราะกรสวรรค์งงน่นเอยู่เป็นท่านนะคะใช่ไหที่เขาจะให้ชิมต่อเลยนะถ้า <laughs> ไม่เอร่ลย <laughs>